ในเรื่องของพลังงานของ ที่คุณพีรพันธ์ทำไว้สมัยรัฐมนตรีกระทรวง พลังงานนะครับก็ลดค่าไฟได้76สตางค์นะไม่มีใครทำได้ในรอบ40ปีนะครับแค่76สตางค์ยังสามารถ ประหยัดเงินของพี่น้องประชาชนทั่วประเทศเลยนะครับ 270,000 ล้านบาทนะครับ รายละเอียดเหล่านี้นะครับส่วนใหญ่ในสื่อหลักๆไม่ได้ออกเพราะว่าสื่อบ้านเราก็ถูกครอบงำโดยกลุ่มทุนทั้งหมดนะครับ เรื่องของ ก๊าซหุงต้มก็ไม่ขึ้นราคาช่วงที่เป็นรัฐมนตรีกระทรวงพลังงานนะครับถึงราคาที่423 บาทนะครับแล้วก็ได้ออกเรื่องของต้องให้บริษัทน้ำมันครับคุมราคาน้ำมันเปิดช่องจัดหาน้ำมันเสรีให้โรงกลั่นน้ำมันแจ้งต้นทุนผลิตนะเป็นครั้งแรกเพื่อไม่ต้องอ้างอิงราคาจากประเทศสิงคโปร์เห็นไหมครับนี่คือต้นเหตุแท้จริงของการค่า FT ทั้งหลายนะครับที่พี่น้องประชาชนพอค่าไฟแพงลดไม่ได้เพราะว่าเขาบังคับให้เอกชนให้การไฟฟ้านะครับซื้อไฟจากบริษัทในกลุ่มทุนที่เขาควบคุมไว้นะครับซื้อ 100% นะแต่ใช้จริงแค่70 30% เงินไอ้ไฟฟ้าเนี่ยมันเก็บไม่ได้ใช่ไหมครับก็ต้องผลักภาระให้กับพี่น้องประชาชนนะวันนี้ผมอธิบายละเอียดเหล่านี้ให้กับชาวอำเภอขลุงได้เข้าใจด้วยนะครับดังนั้นพรรคการเมืองใดๆก็ตามตอนนี้จะมาบอกว่าค่าไฟเท่านั้นเท่านี้ทำไม่ได้หรอกครับเพราะไม่รู้สาเหตุที่แท้จริงนะแล้วถ้าพรรคไหนที่อิงกับกลุ่มทุนทั้งหลายไม่มีทางครับในสภาท่านก็ทราบอยู่นะครับเครดิตบูโรด้วยนะครับนะจ่ายจบผู้ใหม่ได้ทันทีนะครับแล้วกรณีเรื่องของการโกงของข้าราชการเจ้าที่ของรัฐประหารชีวิตนะครับนี่คือความเด็ดขาดเหมือนของพรรครวมไทยแล้วก็ได้พูดหลายรอบแล้วนะครับตอนนี้ต้องไปแก้กฎหมายในสภานะครับถึงจะทำได้นะสแกมเมอร์อีกอย่างหนึ่งที่หลายท่านที่ใช้โทรศัพท์มือถือแล้วก็วันนี้ความสะดวกก็เขาเรียกว่าผูกบัญชีธนาคารร่วมกับโทรศัพท์วันดีคืนดี เงินหายไปนะครับเงินหายก็สร้างความเสียหายคือสแกมเมอร์นะครับสแกมเมอร์เมื่อโดนถูกจับแล้วโทษน้อยมากครับการลงโทษได้แค่3 ปีเท่านั้นเองแต่เงินสูญเสียเป็นแสนแสนล้านบาทนะครับกลับออกมาก็ไม่ต้องออกมาก็ได้อยู่ในคุกก็อยู่สบายเพราะจ่ายส่วยให้กับเจ้าที่นะครับนะเห็นตัวอย่างนะครับเรือนจำที่ผ่านมาเห็นไหม นางแบบชาวจีนเข้าออกได้สบายๆเลยนั่นหมายถึงว่ามีการโกงนะครับก็ตอนนี้ประหารยาเสพติดอีกเรื่องหนึ่งนะถ้าออกในสื่อหลายท่านสงสัยเอ๊ะทำไมต้องไปอยู่คุกกลางทะเล คือเอาเขาเรียกว่าแท่นขุดเจาะน้ำมันที่ร้างแล้วนะครับมาปรับปรุงเป็น เป็นคุกกลางทะเลไม่มีสัญญาณโทรศัพท์นะครับ อันนี้ถือว่าเป็นการคิดที่ถูกต้อง ผู้ค้ายาไปอยู่ในเรือนจำยิ่งรวยเหมือนเดิม เพราะว่าจ่ายเงินให้กับเจ้าที่ในเรือนจำนะ อันนี้ต้องยอมรับว่าบ้านเรานี่สุดยอดของเงินใต้โต๊ะนะครับ ฝากครับพี่น้องอำเภอขลุงนะ วันที่ 8 นี้นะครับ เบอร์ 6 ครับคุณพีรพันธ์นะ บัตรสีเหลืองอย่างเดียวไอ้สีชมพูนะครับ แล้วก็เพราะว่าที่นี่ไม่มีสสเขตนะครับ มีเฉพาะเขตหนึ่งเป็นพลเอกกังวานนะครับ หรือเสกกล้องครับ อยู่ในเขตหนึ่งในตัวเมืองนะครับ แล้วก็เรื่องของการเกษตรอำเภอขลุงนี่เกี่ยวข้องกับทางการเกษตร นโยบายของพรรครวมไทยสร้างชาติคือ ปุ๋ยราคาที่ท่านสามารถจับต้องได้ครับ คือกระสอบละ 500 บาทครับ 500 บาทมียังไงก็ประเทศไทยจะมี ทรัพยากรธรรมชาตินะครับ สารโพแทสนะครับ เยอะมาก แต่ทำไมถึงทำไม่ได้ เราโดนกลุ่มทุนขนาดใหญ่ครอบงำไว้ไปบีบบังคับให้บริษัทปุ๋ยแห่งชาติต้องขาดทุนนะ ตอนนี้กลายเป็นผูกขาดนะ วันนี้ก็รื้อกลับมาใหม่ แล้วก็เรื่องของการสร้างโรงสีในหมู่บ้านด้วยครับ มันจะมีโรงสีขนาดเล็กนะครับ ท่านสามารถประกอบอาชีพได้กรณีสีข้าวนะครับนะ แล้วก็ผลิตผลทางด้านเกษตรนะก็มีตลาดรองรับแน่นอน ท่านไม่ต้องไปกลัวว่าวันนี้คือดีประเทศจีน กีดกันทางการค้า วันนี้เรามี ของทางประเทศรัสเซีย ทางยุโรปทางซาอุดิอาระเบีย ซึ่งคุณพีรพันธ์ก็ได้เปิดตลาดไว้ด้วยนะครับซาอุดิอาระเบียด้วยนะก็คือผู้ที่อยู่เบื้องหลังนะครับ วันนี้นะครับทุกท่านต้องช่วยกันนะครับ ช่วยกันเลือกเบอร์ 6 นะครับ บัญชีรายชื่อสำหรับชาวอำเภอขลุงนะครับได้ช่วยไป ผลักดันทุกนโยบายของพรรครวมไทยสร้างชาตินำโดยพีรพันธ์นักการเมือง ผู้มีความซื่อสัตย์สุจริตนะครับ แล้วก็จะได้ทำให้ประเทศนี้นะครับ รวมไทยสร้างชาติเด็ดขาดแก้วิกฤตพลิกโฉมประเทศไทยได้ครับ